โมจสะทัสปาโรจะชัยชัยยะกังอิตินาชัยยติเจนาชัยยะสุติภวันตุเตอิตินาพุทธติเจนาโหตุเตชัยมังตรลังชัยโยปิพุทธสสิลิมาโตอายังมารัส สัจปาพิมาโตปราชายุโคสยมโพธิสยามโพธิมันเตปโมติตาใจยะทาตาพรหมคานามัยสีโนใจโยปิพุทธะ သီလီမတောအယံမရစ္ဆက ah ြပါပိမတောပရာជ្ជယုခုဆယံဖို့တိမံတိပမုသီတชัยတထာအိန္ဒခနာမေစီနုชัยယောပိတ္ထပုတ္တဆသီလီမတောအယံမရစ္ဆကြပါပိမတောပရာជ្ជယုခုဆယံဖို့တိမံတိ ปโมติตาชัยยตาธาเทวะคนามิสโนชใจโยปพุทัษสัจลิมโตยังมารัตสัจปาปิมาโตปาราชยโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมติตาชัยยตาธา สุปันนะกนมหีสีโนฉโยติปุตฺธสาสนีมาโตอหํมะรัตตะจปาปิมาโตปรัจจโยทุกโขสะยัมโพธิมญเตปโมทิตาทยะทาทานะ ข้านามัยสีน e ชัยโยตีพุทธสาสิลิมาโตะยังมาลตปะพิมาโตปราชโยุโคสยามโพติมันเตปโมูติตาชัยาตาธาสุพรหมข้านามัยสีนุช e ัยุน ตัวโพธิยามูเรสากายนั่งนันติวัตานุอีวังตวังวิชายโหหิชายันสุชายมังคาเลปราชิตปัญลังเกสีเสปติวิปุคาเลอภิเสกเจ้ปาพุทธานังอัคับปโต ปโมมตติสุนักขตังสุมังครงสุปปาะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปะทักขีนังกายกรรมมังว่าจากกรรมมังปะทักขีนังปะทัก นั่งมโนกัมมั่งปณิธิเตปทักินาปทักขินานิกัตตวานารพันตัตเตปะทักขินิเตอัทธรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนิอโรคาสุขิตาหุตาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุนโต เจเยเทว่าอบสมิงธาเนอธิคตาทิ่ที่คายุกาสัทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพาธารักขันตุสัพพัสัตานังรักขันตุชินศสาสนังยากาจิปัตถาปัตถนาติสังสัพเพ ริตุมโนระธายุตตกาเลปวัตสันตวัตสังวัตสาวะราหะการูคาจุปัตถวาตสังนิวารินตุจะสัพพะทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะทารหัง ธรรมนิยามาสุตังอีวมิสตังอกังสมยังปะวาสาวติยังวิหาราติเชตาวะนิอนาคปินทิกัสสะอารามิตตะโกวาพิกวมันเตสีพิขวติพระทันเติเตพิกวะวาโตปจัสโสสุวาเอตาจา อุปาทาวาภิกเวตัาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติทิตาวสะธาตุธรรมมาทิตัตตาธรรมนิยามตาตะเปสังขาละอนิจจาติตังตัาคตโตอภิสัมพูชาติอภิสมีติ ปิสัมพูชติอภิสัมมิตวาอาจิคติเทเสติปัญญะเปติปัตถะเปติวิวารติอะวิวารติวิภาชาติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิขเวอทา ตทาคตานังอนุปาทาวาแต่ทาคตานังติตาวะสาธาตุธรรมะชิตตตาธรรมะนิยามตาสปสังขาตุขาติตังตถาคตตัวอภิสัมพูชติอภิสมีติอภิสัมพทชิตตว่าอภิสมีตว่าอาจิกะ ดิเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวารติอะวิวารติวิภาชาติอุตานิกโรติสะเปสังฆาราทุกขาติอุปปาทาวาปิกเวตตาคตางอนุปาทาวาตาาคตา낭ทิตตาวะสาธาตุธรรม มัติตตาธรรมนิยามตาสะเพธรรมาอนัตตาติตังตัทธัคโตภิสัมพูชติอภิสมติอภิสัมพชิตวาอภิสมีตวาอาจิกติทัเสติปัญจะเปติปัญจเปติวิวารติอะ พาชาติอุตตานิกโรติสัพเพธรรมะอนัตตาติอิธามาโวจัปปะควาอัตตามตานิปิคูปะควาโตภาสิตังอภินันทินทุนตีพัทเทกรัรตตะขาถา ตีตังนาณวาขมยยะนปะทิติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวง์ถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะตตีตามปะฮีนันตังอปปัตันจะนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุป,ปันนั้นจายโยธรรมังตะทะตัดตาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธาอนุพารูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคอนแคน เขาควรพอ่อคูาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจะมาตังปังโกชันยามาระนังสุเวควมเพียรเป็นจิตที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮิโนสังการันเตนะมหาเซเนนะปัดมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงโออะโหรัต,ตะมะทันทิตังเตวังพัทเทกรัตโตติสันนโตอาจิกะเตมุนิมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดข้าน ทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้อยู่แม้เพียงลาตีเดียวก็น่าชมธรรมสังวีคัปจัเวิกคณะสะเพสังฆารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจแรรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปทำเพสัพเพธรมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอุทะวอะอะทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอวัฏสังมะยามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ปรนะระ ปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอ,อนิยตังชีวิตเราเป็นของไม่เที่ยงมระนางเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวอายังกายโยอ,อจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอะเปตะวิญญาโนขั้นปัสจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว